ขอบคุณค่ะ เช่นกันค่ะ เช่นกันค่ะ มีตีกันตรงนี้เหรอคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่อยู่ร่วมสุขร่วมกันในคืนนี้นะคะ มีต้องขอบคุณผู้มอบความสุขนี้ให้กับมี่และก็มิตรรักได้มาเจอกันในคืนนี้ นั่นก็คือผู้สนับสนุนการจัดงานครั้งนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ซูมเลยค่ะ ซูมเข้ามาชัดๆค่ะ กล้องค่ะกล้อง ขอเสียงปรบมือแบบพร้อมเพรียงให้กับท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และ Amazing Thailand ที่จัดงานในคืนนี้ที่ Central World นะคะ Bangkok International Food Festival ค่ะ ขอบคุณนะคะ เล่นดนตรีไล่เราเลยเหรอคะเนี่ย ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ แล้วขอบคุณมิตรรักมากๆนะคะ ที่มายืนทนร้อนด้วยกันในคืนนี้นะคะ สนุกกันเต็มที่กับเพลงสุดท้ายได้ไหมคะ ได้ไหมคะ The walls were better in the county jail. Prison and I said that we get well. It's time and time that we get sweet. You should have better start out of jail, but sweet, let's run. Everybody, let's run. Everybody in the whole cell was empty to the jailhouse run. Spider Murphy playing his saxophone. It's always one mama slap trouble. The drama boy for me and me crash for me. Your whole is rock and let's run. Everybody, let's run. Everybody in the whole cell was there to the jailhouse run. ขออนุญาตแนะนำสมาชิกของมี่นะคะ ขวามือคุณสุรมิมค่ะ ถ้าชื่นชอบตบมือให้เขาหน่อยนะคะ ถ้าไม่ชอบเก็บมือไว้ในกระเป๋าค่ะ ซ้ายมือของมี่ส่งเสียงให้คุณหนึ่งวินัยหน่อยนะคะ หลายๆคนในวงการกีตาร์เรียกเขาว่าอาจารย์วินัยค่ะ ด้วยความเก่งฉกาจของเขา หนุ่มใต้ค่ะหนุ่มใต้ที่นี่มีใครมาจากปากใต้บ้างมีไหมคะ ส่งเสียงดังๆมอบให้กับคุณอาร์มหน่อยนะคะ มือเบสท่านนี้ได้กำลังจะเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนผ่านระหว่างมือเบสไปจนเป็น เซียนพระไปที่เรียบร้อยแล้วส่งเสียงให้คุณตุ่นหน่อยค่ะ โควิดทำพิษ สุดท้ายนี้ เขากุมอำนาจบนเวทีนี้ค่ะ ถ้าคุณอยากฟังต่ออยากให้พวกเราไปต่อเสียงของท่านนี้สำคัญมากๆค่ะ เขาคือผู้กุมบังเหียนนะคะ ส่งเสียงให้คุณบอยหน่อยนะคะ หนุ่มอีสานบ้านเฮา ยกมือขึ้นมามา และสุดท้ายปามี่นะคะ ขอบคุณนะคะ Number 47 said to number 3, you're the cutest that I ever could see. Sure would be delighted with the company. Come on and do the jailhouse rock with me, let's rock. Everybody, let's rock. Let's rock. Everybody, let's rock. พี่บอยได้ส่งสายตามาแล้วว่าพวกคุณเบาไปเพราะฉะนั้นเราจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้วันนี้ไม่ได้ค่ะพวกคุณ energy drop นะคะเราเลยต้อง drop โชว์ไว้แต่เท่านี้เพราะว่ามัน peak ไปแล้วค่ะไม่ต้องการที่จะ มีเรื่องอีกแล้วตรงนั้น จังหวะนี้ได้ไหมคะ จังหวะนี้ถูกใจไหมคะ เป็นจังสี่เด้ น้องเป็นสาวคน ชอบแบบนี้ก็ไม่บอก น้องเป็นสาววัยอ่อน ปล่อยให้เล่น rock and roll อะไรอยู่ตั้งนาน เอา แค่แคลงแรงแรง สาววิสานบ้านป่าเช้าก็ไปแต่คำแรงมาเงาน้อย ขอเชิญหน่อยได้ไหมคะ เป็นสาวเมืองอีสานใจน้อยเลือนลอยจงเอ็นดู ส่งเสียงให้มิตรรักท่านนี้ขึ้นมาเต้นกับมี่หน่อยได้ไหมคะ ฮักน้องบ่อยๆพอน้องได้ปล่อยดีใจดนตรีรอก่อนค่ะ ถ้าไม่ขึ้นมาไม่ขึ้นไม่ขึ้นไม่ขึ้นก็จะไม่เล่นต่อนะก็จะไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น กระโดดปีนขึ้นมาเลยค่ะ ไหวไหมคะ ขอสุภาพบุรุษสองท่านไปช่วยหน่อยได้ไหมคะ ระวังไฟดูดนะคะ อุ้มอุ้มเลยค่ะอุ้ม ที่เหลือ ทำมือจังสีเด้ทำมือจังสีเด้ ส่งเสียงหนึ่งทีมา พร้อมไหมคะ สาวอีสานบ้านป่าสาวก็ไปทำนาข้าวแดงมางามน้อย เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นเลื่อนลอยจงกันดูแน่ได้ เดินอาจงประเดน้องอยากจากเลยหากน้องบ่อยๆเพราะน้องได้รอยดีใจ ใจดวงเดียว อย่ามองว่าน้องต้อยเติม หากถูกใจส่งเสียงให้หน่อยนะ สาวอีสานเมือง เขาว่าน้องเป็นลาวเป็นสาวเมืองอีสานใจน้องนั้นละลอยเอาจงกันดูแน่ได้ เด้อเอาจงประดีน้องแน่ใจเลยหากน้องปล่อยเพราะน้องได้ปล่อยดีใจ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ ซับเหงื่อนิดนึงค่ะ ร้อนแย่เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ถามชื่อเลยค่ะคุณคะ คุณมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรคะ อยากฟังเขาแนะนำตัวไหมคะ เต้นพลิ้วขนาดนี้ต้องเป็น นักเต้นมืออาชีพแน่นอน คุณชื่ออะไรนะคะ
ดีครับ
คุณดี้เหรอคะ
ผม
คุณดี้มาเที่ยวที่นี่บ่อยไหมคะ
ไปครับ
เสียงเป็นอะไรอะคะ
ร้องเพลงเยอะ ช่วยร้องเยอะ
ช่วยร้องเยอะเหรอคะ ยาอมไหมคะ
ต้องการครับ
มีไหมคะ มียาอม มีน้ำ คุณดี้ดื่มน้ำก่อนค่ะ เพราะว่าคุณดี้จะต้องลงไปเต้นแล้วก็ช่วยมี่ร้องต่ออีกหนึ่งเพลงถูกต้องไหมคะ
เพลงอะไร
คุณดี้อยากฟังเพลงอะไรคะ
อยากฟังเพลงช้า
อยากฟังเพลงช้า เดี๋ยวเรียกรถคุณดี้กลับก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวตรงนี้จะสนุกกันต่อ <laughs> ล้อเล่นค่ะ ส่งเสียงให้คุณดี้อีกสักรอบหนึ่งนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ได้น้ำขวดหนึ่งเป็นรางวัล ทำยังไงดีคะ เดี๋ยวไปเจอด้านหลังนะคะ เดี๋ยวมอบสิทธิพิเศษให้นะคะ